สวัสดีค่ะ Monchan Jipatha นะคะ วันนี้ก็มาเรียนภาษาญี่ปุ่นกัน ในครั้งนี้นะคะ ก็จะเรียนเรื่องของตัวเลข แล้วก็เรื่องของ ぶんぽう ก็คือเป็นไวยากรณ์นะคะ มาเริ่มจากตัวเลขกันก่อนเลยนะคะ ก็คืออย่างเนี้ยค่ะ ในนี้ก็คือมนมีการทำตารางมาให้ ก็คือเราจะเรียนตั้งแต่ 0 ถึง 10 ก่อนนะคะ ก็คืออย่างตัว 0 นะคะ ก็คือในภาษาของการออกเสียงอะค่ะ มันก็จะมีสองตัวนะคะ ก็คืออย่างตัว 0 ก็คือ ゼロ หรือไม่ก็ เร ゼロ เร 0 นะคะ คราวนี้มาดูตัว 1 いち いち แล้วก็ 2 に に 3 さん さん 4 4 นี้มีอยู่สามเสียงเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าบริบทตรงนั้นนะคะ จะควรออกเสียงอะไรนะคะ แต่ว่าในที่นี้เราก็เรียนสามเสียงไปก่อนนะคะ แล้วก็พอเราเริ่มชินไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับว่าจะรู้เองว่าเขาจะใช้เสียงการออกเสียงตัวไหนอะค่ะ อย่างเบอร์ 4 ก็คือจะมีสามเสียงนะคะ ก็คือจะมี よん よん นี้ก็คือเป็นเบสิกทั่วๆไปอะค่ะ แล้วก็จะมี し แล้วก็จะมี โย เพราะฉะนั้นตัวหมายเลข 4 อะค่ะ ก็จะมีสามเสียงนะคะ ก็คือ よん し โย ค่ะ มาดูตัวเบอร์ 5 นะคะ 5 ご ご หมายเลข 6 นะคะ ろく ろく ค่ะ คราวนี้ก็มาดูเบอร์ 7 นะคะ เบอร์ 7 ก็คือจะมีอยู่สองเสียงนะคะ ก็คือจะอ่านได้ทั้ง なな หรือ しち なな หรือ しち เบอร์ 7 นะคะ ส่วนเบอร์ 8 นะคะ はち はち เบอร์ 9 นะคะ เบอร์ 9 ก็มีสองเสียงอะค่ะ ก็คือ きゅう หรือ คุ เบอร์ 10 นะคะ じゅう じゅう ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือในเรื่องของคำศัพท์ส่วนเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะคะ ก็คือเราก็คือจะตั้งแต่เบอร์ 0 ถึงเบอร์ 10 นะคะ ก็คือจะอ่านออกเสียงตามนี้นะคะ เบอร์ 0 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ゼロ เร เบอร์ 1 いち เบอร์ 2 に เบอร์ 3 さん เบอร์ 4 เบอร์ 4 มีสามเสียงนะคะ よん し โย เบอร์ 5 ご เบอร์ 6 ろく เบอร์ 7 เบอร์ 7 มีสองเสียงนะคะ เบอร์ 7 なな しち เบอร์ 8 นะคะ はち เบอร์ 9 ก็มีสองเสียงเหมือนกันค่ะ きゅう คุ เบอร์ 10 นะคะ じゅう โอเคนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของไวยากรณ์นะคะ ไวยากรณ์ในที่นี้ภาษาญี่ปุ่นจะ เรียกว่า ぶんぽう ค่ะ ก็คือไวยากรณ์ grammar นะคะ ในครั้งนี้ค่ะ ก็คือจะสอนไวยากรณ์ X は Y です ก็คือ X เป็น หรือ อยู่ หรือ คือ Y นะคะ ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยค่ะ ถ้าไวยากรณ์ของภาษาญี่ปุ่นก็คือ X は Y です ยกตัวอย่างนะคะ อย่างสมมุติว่าในที่นี้ค่ะ เราจะบอกว่าฉันเป็นนักเรียน ภาษาญี่ปุ่นก็จะพูดว่า 私は学生です ในที่นี้ X ก็คือ 私 Y ก็คือ 学生 เพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าเราจะพูดว่าฉันเป็นนักเรียนก็คือ 私は学生です สมมติว่าครูมน คือทับตัวเราเองเนี่ยค่ะ ครูมนเป็นคนไทย เราก็จะบอกว่า มน先生はタイ人です มน先生はタイ人です ค่ะ ก็มาดูคำศัพท์ในที่นี้นะคะ ก็อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ค่ะ 学生 学生 ก็คือจะภาษาไทยจะแปลว่านักเรียน แล้วก็ 先生 先生 ก็คือจะแปลว่าครู タイ人 タイ人 คนไทยนะคะ แล้วก็ในที่นี้ก็จะขอยกตัวอย่างของประเทศคนอเมริกานะคะ คนอเมริกาก็คือ アメリカ人です アメリカ人 アメリカ人 แล้วก็ถ้าชื่อคนแล้วก็มีซังตามข้างหลังอะค่ะ ตัวซังเนี่ยค่ะ ก็คือจะหมายถึงคุณ อย่างสมมติว่าในที่นี้นะคะ เราก็จะให้ครูมนก็จะให้ยกตัวอย่างชื่อมาก็คือเป็นชื่อจอห์นซังใช่ไหมคะ ก็คือมิสเตอร์จอห์นหรือคุณจอห์นเนี่ยค่ะ ในภาษาญี่ปุ่นก็จะพูดว่าจอห์นซัง จอห์นซังนะคะ ค่ะ คราวนี้ก็มาเรียนคำศัพท์เพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในเรื่องในบทในเรื่องนี้นะคะ อย่างตอนนี้ลูกชายของครูมนก็คือจะอยู่ชั้นประถมใช่ไหมคะ ก็คือชั้นประถมภาษาญี่ปุ่นนักเรียนประถมอะค่ะ ก็จะพูดว่า 小学生 小学生 นักเรียนชั้นประถมนะคะ แล้วก็พออยู่ ป. อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป. อะไรก็คือนั่นอะไร แล้วก็ 年生 ตัวเลขนะคะ ตัวเลขของชั้นนั้นก็คือ แล้วก็ตามด้วย 年生 อย่างสมมุติว่าอยู่ ป.1 ก็จะเป็นตัวเลขที่ก่อนหน้านั้นครูมนบอกไปอะค่ะ ก็คือ いち ใช่ไหมคะ ก็คือจะใช้ 一年生 ก็คือ ป.1 แล้วถ้า ป.2 ก็จะเป็น に に ก็คือ 2 ใช่ไหมคะ เราก็จะเอา เนนเซเนี่ยค่ะ ตามหลังตัวเลข ก็จะเป็น ป. ตัวเลขนั้นๆ นะคะ ก็อย่างเช่นอยู่ ป. 2 นิเนงเซ อยู่ ป. 3 ซันเนงเซ อยู่ ป. 4 โยเนงเซ อยู่ ป. 5 โกเนงเซ อยู่ ป. 6 โรคุเนงเซ นะคะ คราวนี้มาเรียนเรื่องของอะไรอะไร ตรงนี้ค่ะ ชื่อประเทศแล้วก็ตามด้วยลงท้ายด้วยจิน ก็คือจะเป็นคนของชื่อประเทศนั้นนะคะ หรือชาวประเทศนั้นนะคะ อย่างสมมุติว่าตะกี้นี้ที่ครูมนบอกว่า มนเซนเซว่าไทจินเดส ก็คือไทย ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ประเทศไทยเขาก็จะพูดว่าไทย ใช่ไหมคะ ประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าคนไทยก็คือจะเอาประเทศนั้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยจิน ไทจิน ไทจิน อย่างเมื่อสักครู่ที่มีพูดถึงอเมริกาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอเมริกาจิน หรือไม่ก็จะพูดถึงแบบประเทศ อย่างสมมติว่าประเทศจีน อ่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือจูโกกุ ก็คือจูโกกุ ก็คือประเทศจีนใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราจะบอกว่าคนจีนก็คือจูโกกุจิน ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ก็คือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็คือจะนิฮงนะคะ นิฮง ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าคนญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเอาชื่อประเทศแล้วก็ตามด้วยจินใช่ไหมคะ ก็จะเป็นนิฮงจิน นิฮงจิน ว่าคนญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ อย่างในที่นี้ที่แบบยกตัวอย่างมานะคะ ก็คือจะมีอย่างคุณแม่ภาษาญี่ปุ่นก็คือ โอกาซัง โอกาซัง คุณพ่อนะคะก็ โอโตซัง โอโตซัง แล้วก็ในที่นี้พี่สาวนะคะ โอเน่ซัง โอเน่ซัง พี่ชายนะคะ โอนี่ซัง โอนี่ซัง ค่ะ แล้วก็น้องสาวนะคะ อิโมโตะ อิโมโตะ น้องชายนะคะ โอโตโตะ โอโตโตะ ค่ะ ก็เรื่องของครอบครัวก็คือจะมีเนี่ยค่ะ โอกาซังคุณแม่ โอโตซังคุณพ่อ พี่สาวก็จะเป็นโอเน่ซัง พี่ชายก็โอนี่ซัง น้องสาวก็จะอิโมโตะ น้องชายก็โอโตโตะ ค่ะ ต่อมาก็มาดูตรง มาลองแต่งประโยคดูนะคะ ในของ Grammar X ว่า Y です นะคะ อย่างตัวอย่างที่เนี่ยค่ะ เราก็จะให้เป็นว่าชื่อตัวเราเองนะคะ มนเซนเซว่าไทจินเดส ก็คือครูมนเป็นคนไทย ในที่นี้ก็คือ X ก็คือจะเป็นมนเซนเซ は ก็คือเป็นไวยากรณ์ของมันอยู่แล้วใช่ไหมคะ Y ก็คือไทจิน แล้วก็ です นะคะ คราวนี้ก็คือครูมนก็คือจะให้คำศัพท์อย่างแมรี่ซัง แล้วก็อเมริกาจิน ก็ถ้าแต่งประโยค ลองแต่งประโยคเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ว่าคุณแมรี่เป็นคนอเมริกา ก็จะพูดว่า แมรี่ซังはアメリカ人です แมรี่ซังはアメリカ人です ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราก็มี ครูมนก็คือจะมียกคำศัพท์มาให้เป็นชื่อคนชื่อยามาดะซัง แล้วก็คนญี่ปุ่นก็คือ นิฮงจิน คราวนี้ลองมาแต่งประโยคโดยใช้ไวยากรณ์ว่า X ว่า Y です กันนะคะ ก็คือถ้าแต่งประโยคว่าคุณยามาดะเป็นคนญี่ปุ่น ก็คือจะแต่งว่า 山田さんは日本人です 山田さんは日本人です ค่ะ ตรงนี้โอเคนะคะ คราวนี้ก็มาดูการฝึกแต่งประโยคในเรื่องของว่าอยู่ชั้น ป.ไหน สมมุติว่าเรายังเป็นนักเรียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราต้องการที่จะบอกกับคนอื่นว่าเราอยู่ชั้น ป. เอา ป. 2 แล้วกันค่ะ อย่างสมมุติว่าครูมนอยู่ ป. 2 ครูมนก็จะบอกว่า 私は2年生です ฉันอยู่ ป. 2 นะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ในที่นี้ขอพูดเป็นแบบโรงเรียนของชั้นประถมก่อนแล้วกันนะคะ พอดีเอาเรื่องใกล้ตัวก่อนนะคะ อย่างในที่นี้ค่ะ ครูมนก็มียกชื่อคนมาแล้วก็อยู่ชั้นมานะคะ อย่างเช่นในที่นี้นะคะ ข้อ 1 ก็คือครูมนก็ยกชื่อโซลาซัง 3年生 เพราะฉะนั้นจะเอาสองคำศัพท์ที่ครูมนยกขึ้นมามาแต่งประโยคเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าโซลาซังอยู่ชั้น ป. 3 อะค่ะ ก็จะเป็นสามารถแต่งได้ว่า โซลาซังは3年生です โซลาซังは3年生です คุณโซลาซัง คุณโซลานะคะ อยู่ชั้น ป. 3 คราวนี้นะคะ ก็ครูมนก็มียกตัวอย่างชื่อคนก็คือชื่อคุณคิม แล้วก็ 6年生 ก็คือคุณคิม ป. 6 เพราะฉะนั้นเราจะแต่งประโยคเนี้ยค่ะ ว่าคุณคิมอยู่ชั้น ป. 6 ก็คือภาษาญี่ปุ่นก็สามารถแต่งได้ตามไวยากรณ์นี้นะคะว่า คิมซังは6年生です คิมซังは6年生です ก็คือคุณคิมอยู่ ป. 6 นะคะ ก็อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของไวยากรณ์ในวันนี้นะคะว่า X ว่า Y です ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบมาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Monchan Jipatha ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ